แต่วันนี้ที่เราหมักหมูเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเยื่อหมูมา ผมจะไม่ใส่ไข่ขาวไง
มาจ้า มาดูวิธีการหมักหมูแบบน้ำกันขั้นตอนแรกใส่เบกกิ้งโซดาละลายลงในน้ำ แล้วเราก็คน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 ให้มันละลายเข้ากันดี จากนั้นเราเทลงไปในหมูที่เราหั่นไว้อย่างสวยงาม แล้วก็คนให้เข้ากัน โคเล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 เข้าไปให้มันเข้ากันให้น้ำเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อหมู จากนั้นนะครับอ่ะยังโคเลต่ออ่ะจากนั้นเราก็ปรุงรสชาตินะครับ โดยใส่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสน้ำมันหอย คนให้เข้ากันเล็กน้อย โคเลโคเลโคเลต่อไป จากนั้นใส่น้ำตาลทราย ละลายให้มันเข้ากันดี และก็ใส่พริกไทยป่นให้มีความหอม เอ๊ะ หอมหรือเปล่า ก็ต้องหอมสิใส่ซะเยอะขนาดนี้ จากนั้นเราก็โคเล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 ให้มันเข้ากัน นวดให้มันเข้ากัน นุ่มแล้วเราก็ใส่น้ำลงไป เหมือนอาบน้ำให้หมู เยอะขนาดนี้ โอ้โห เต็มอ่างเชียจากนั้นก็คนคนคนโคเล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 ให้มันเข้ากัน และยังไงต่อจ๊ะ ใส่น้ำมันลงไปเพื่อเพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อหมู จากนั้นก็นำไปใช้ได้เลย